อื้อหือ หมูน้อย หมูน้อย อันรู้สึกโตก็ลุก ลุก ลุก ลุกไปกินน้ำจ้ะ พ้อกันในช่องป้านางนะจ๊ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง อื้อหือ <laughs> น่าฮักบ่คะ เด็กน้อยนอนเว็นค่ะ เด็กน้อยนอนเว็น ฮ้อนแบบนี้ไปไสบ่ได้ค่ะ ฮ้อนหลาย ฮ้อน แดด พ่อแม่พี่น้องทุกคนว่าดุกดิกเป็นตาซังบ่คะ น้องเขาสบายตัวค่ะ แมงวันก็ไม่มี เขาก็นอนแบบ นอนม่วนค่ะ เห็นหมู่เขาเจ้านอนหลับ ไผล่ะจาม บักโดบ่ <laughs> โดจาม ป้านาง คือมื้อนี้เงียบครับ บ่าวโทนก็เพิ่งมาจากบ้านจานค่ะ บ้านจานหลวงปู่หมุนนะคะ เพิ่งกลับมาค่ะ เมื่อกี้ขี่มอเตอร์ไซค์เพิ่งกลับมาฮอดค่ะ นางถ่ายให้เบิ่งว่าเฮาอยู่กันจั่งใดนะคะ อยู่เมาะๆแมะๆ อันนี้ค่ะ ย่า ย่ากินข้าวแล้วค่ะ กินข้าวแล้วกินอิหยังเกาะ เจ้ากินหยังนะเขียม นะเขียม เจ้ากินหยัง นะเขียมจะสวัสดีเอฟซีแหน่ นะเขียม สวัสดีเอฟซีแหน่ <laughs> เอ้า สวัสดีเด้อแม่ เอ้า สวัสดีข่อยแหน่ อ่ะสวัสดีค่ะ
คนบ่อยากเข้ากล้องโอ้ยคนบ่อยากเข้ากล้องเนาะ
อ๋อสวัสดีนะเคียมสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
นี่ค่ะแม่พ่อเอกค่ะ นี่แหละ แล้วนั่งกินไอติมนะคะกินข้าวอิ่มแล้วนั่งกินไอติมไอติมของ พ่อฮักอีหลานะเอามาตั้ง2 เดือนแล้วค่ะแม่นบ่2 เดือนที่แล้วนะคะ ก็ยังเก็บไว้ค่ะกันกินมื้อละนิดมื้อละหน่อยนะคะบ่ได้เอาถิ่มได้เอามาให้เนี่ย พ่อฮักอีหลาอยู่บ้าน โพธิ์ศรีบ่ บ้านนะแคม พ่ออิหยังก่อ
บ่ฮู้
สดบ่หรือหยัง
จะว่าซื้อจั่งใด
ล่ะพ่อฮัก เพิ่นเอามาเที่ยวนั้นเอา ไอติมมาให้เพิ่นขายไอติมกะทินะคะ เอามาให้ ตอนที่อีหลามาเที่ยวนั้นพวกเราก็ยังเก็บไว้เด้ เก็บไว้กินแซ่บอยู่เดะ เห็นบ่ยามเมื่อยยามร้อนก็ยังเอาออกมา มีประโยชน์ค่ะมีประโยชน์ ทุกคนได้ รอบข้างอีหลาก็ได้กินนะคะ แซ่บบ่นะเคียม
แซ่บอยู่คือเก่า
คิดฮอดลูกชายบ่
มันบ่เสีย
คิดฮอดอีกบ่
กินฮอดแล้วเนาะ
เออ ก็เจ้าสู้ๆ เดี๋ยวก็มาละสิ้นเดือน เราก็ สู้ทางนี้ไป สู้ๆกันไป แล้วกินข้าวกับก้อยบักหอย ปูก้อยนะคะ ส่งบ่ล่ะ ไปอีก
ยำบ่ได้
<laughs> ยำบ่ได้
ยำไปถึงได้แขว แขวรอแขววอง
ก้อยบักหอยที่งมขึ้นมานี่ล่ะค่ะ ปูแล้วก้อย ป้านางก้อยบ่เป็น เพราะป้านางบ่กินบักหอย ค่ะ ปูแล้วก้อย กินกับข้าวเที่ยงนี่แหละค่ะ เห็นบ่ การพักผ่อนช่วงเที่ยงๆช่วงบ่ายๆนะคะ สีค่ำๆแน่แล้วก็ <laughs> เจ้าเป็นเขินๆกล้องแน่นะเคียง
หืม
เจ้าเขินกล้องไปฮู้เจ้าเขินกล้อง
บ่อยออก
เราเขินกล้อง เอ้า มันบ่มีผู้ใดให้ถ่ายเราก็ถ่ายคนกันเองบ่าวโทนบอกถ่ายโลดเด้อ ถ่ายคนกันเองนี่ล่ะค่ะ นะคะ นี่ล่ะก็อยู่กันเมาะๆแมะๆจั่งซี้ล่ะค่ะ นะคะแล้วก็มาดูไอ้หมูน้อย หมูน้อยของป้านาง ไอ้หมูน้อยก็นอน หมูน้อยก็นอนปิดจูหน่อยปิดจูหน่อย ปิดจูแน่ อนาจารอีกแล้ว อนาจารอีกแล้ว <laughs> สิเอามิกกี้เมาส์ปิดจูให้ เอา เอา คำ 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 ปิดจู บ่จ้า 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 ป้านางบ่ได้กวนน้อง น้องนอนดนแล้วค่ะ เพียงแต่ป้านางสิปิดจูให้เขาเจ้านะคะ ทุกคนอย่าว่าป้านางไปกวนเขาเจ้านะคะ เขาเจ้านอน 3 ชั่วโมงแล้วค่ะ ตั้งแต่เช้ามานะ นอนอยู่นี่ค่ะ เพิ่นเย็นนะคะ เพิ่นหลับสบายนะคะ จะนอนได้ 3 ชั่วโมงแล้วค่ะ ป้านางก็หยอกแหน่ติล่ะ นะลูก เดี๋ยวหายใจไม่ออก แฮงบ่มีดังเนาะ ปิดไว้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องป้านางนะคะ ฝากช่องป้าวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะจ๊ะ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋ง ฮ้อนแดดอีหลีค่ะ ฮ้อนแดด บ่แม่นฮ้อนเล่นๆ ฮ้อนแฮงนะคะ เนี่ย บักหล้านอน เฮ้ย ไผมาเนี่ย มาแต่ไส ขอบคุณ FC ที่เข้ามาใหม่นะคะ ที่เข้ามาติดตาม เฮ้ย ช่องป้านางใหม่ค่ะ ขอบคุณ FC โดกินข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้วยบักใหญ่หนึ่ง พูนถ้วย กินอาหารเม็ดแล้วก็กินข้าวด้วยค่ะ นะคะ และกับข้าวสำรอง ป้านางก็สำรองมาให้มันอยู่ ซื้อปลาทูมาไว้คลุกให้ คลุกข้าวให้โดอยู่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากช่องป้านางนะคะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ป้าวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งอีกช่องหนึ่ง ทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋ง ทองพูนเพิ่นก็ไปได้เรื่อยๆ บ่เขาเจ้าไลฟ์สดกัน ป้านางไลฟ์บ่เป็น ป้านางอยากไลฟ์สดอยู่ ย้านบ่มีคนเบิ่งค่ะ เลยบ่กล้า ย้านบ่มีคนเบิ่ง จักสิเว้าจั่งใด อยากอาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้านางด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณที่ซอยเบิ่งย้อนหลังให้นำเด้อค่ะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้พร้อม FC น่ารักมากๆ เลย สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ